ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกในคำพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน เดือนนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าพายุคะนองส่งท้ายฤดู ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวถัดไป ดูจากปริมาณฝนที่มาก ได้มีพายุเข้ามาแล้วหลายลูก เกิดน้ำท่วมกันหลายพื้นที่ในวงกว้าง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสาน ด้วยความที่ปริมาณน้ำมีมาก และกำลังจะไหลลงสู่ที่ต่ำ หลังจากพื้นที่ตอนบนหายจากน้ำท่วมแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวของภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่อาจเสี่ยงน้ำท่วมได้ เพราะมวลน้ำที่มากไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปลงในอ่าวไทย ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมกรุงได้นะครับ ต้องระวังกันไว้หน่อย เดือนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูฝน กำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เมฆฝนเริ่มจางหาย เผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสมากขึ้น เปรียบกับดวงชะตาประจำเดือนนี้ครับ ที่มีหลายดวง กำลังจะผ่านพ้นมรสุมที่มาปกคลุมหลายเดือน ดวงผ่านพ้นเคราะห์ร้าย เตรียมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส ช่วงนับจากเดือนนี้คือเดือนสิบถึงเดือนสิบสอง มีหลายดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้น ดวงพลิกฟื้น เปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดี ดวงปรับตัวดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรัก ความสุขสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เป็นช่วงที่จะกลับมาคึกคัก มีความหวัง มีความสุขมากขึ้น เงินทอง แน่นอน ย่อมจะไหลมาเทมามากขึ้น นับจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราไปดูดวงแต่ละด้านกัน ว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับ ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้ดวงมีโชคลาภเด่นเป็นพิเศษ ทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัด แถมยังราบรื่น เป็นไปด้วยดีตามที่หวัง โดยเฉพาะเรื่องงานจะมีโชคเด่นเป็นพิเศษกว่าด้านอื่นๆครับ เพราะดวงการงานมาถึงจุดที่เรียกว่าดีที่สุดในปีนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ จะเป็นความโชคดีในด้านตำแหน่งหน้าที่การงาน เรื่องการเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากก่อนหน้านี้ดวงการงานใครที่แย่มาตลอด ก็เลิกกลุ้มใจกันได้แล้วครับ เพราะจากเดือนสิบถึงเดือนสิบสอง หรือเรียกว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงการงานดี โดดเด่น เป็นไปด้วยความก้าวหน้า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่นำไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และอาจจะต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าทีเดียวครับ โชคเรื่องงานในเดือนนี้สามารถเกิดขึ้นได้หลายลักษณะครับ ซึ่งจะให้คุณมากกว่าให้โทษ ยกตัวอย่างเช่น หากตำแหน่งหน้าที่การงานของใครที่ติดขัดมีปัญหา ก็จะเริ่มคลี่คลาย เปลี่ยนเป็นดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เจอมา หาทางออกไม่ได้ ขาดคนช่วยเหลือสนับสนุน ก็จะพบหนทางสว่าง พบทางออก พบคนที่จะมาช่วยให้การงานต่างๆ เจริญก้าวหน้าขึ้น และใครที่หวังจะได้เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งในปีนี้ ก็จะมีโอกาสได้สมหวังดังใจ เพราะเป็นผลมาจากดวงการงานที่โดดเด่นในช่วงระยะนี้ อะไรก็ดูจะเป็นใจไปหมดครับ โอกาสได้มาถึงคุณแล้ว ก็เตรียมตัวกันไว้ได้เลยครับ เร็วๆนี้จะมีข่าวดีแน่นอน ส่วนใครที่เคยเตรียมจะขยับขยาย โยกย้าย เปลี่ยนแปลงหน่วยงาน เปลี่ยนแผนก ย้ายสาขา หรือว่าทำเรื่องขอย้ายกลับบ้าน กลับภูมิลำเนา ไปทำงานต่างถิ่น ในช่วงระยะนี้ ดวงก็มีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทาง จะเป็นในลักษณะที่เปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง และมีแนวโน้มว่าจะเป็นที่ที่ไกลๆกว่าเดิมครับ ถ้าใครตั้งใจไว้ก่อนแล้ว คุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ ทาบทามกันไว้ล่วงหน้า โอกาสได้ย้ายก็จะมีขึ้นในเร็ววันนี้ครับ หรือใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเรื่องงาน สอบแข่งขันต่างๆ ก็ตั้งใจให้ดีครับ เตรียมตัวให้พร้อม มีโอกาสสอบผ่านสูงเช่นกันครับ เพราะเนื่องมาจากดวงการงานระยะนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลง เป็นในลักษณะที่เคลื่อนที่ ดวงจากที่เคยนิ่งๆ ไม่ได้ไปไหน จากนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ๆ อย่างบางคนที่ทำงานที่เดิมมาสิบกว่าปี ไม่เคยลาออก เปลี่ยนงาน หรือว่าย้ายไปไหนเลย แต่ดวงก็กำลังจะทำให้คุณต้องเคลื่อนที่เดินทางอีกครั้งครับ มันอาจจะมีเหตุบางประการที่ทำให้การงานของคุณไม่สามารถอยู่ที่เดิมอีกต่อไป จะเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นทั้งหมดครับ ไม่ค่อยมีปัญหา ยิ่งถ้าใครวางแผนมานาน ก็ยิ่งไม่ผิดหวังครับ เป็นไปด้วยดี เปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับ แต่อาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคนที่ใจร้อน ตัดสินใจเร็ว ไม่ได้วางแผนไว้ หรือว่าตัดสินใจแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง การเปลี่ยนลักษณะแบบนี้ โอกาสผิดพลาดก็จะมีสูงกว่าครับ แต่บังเอิญดวงการงานดีเป็นทุนเดิมแล้ว ให้ดวงไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่จนเกินไปนัก แต่ก็ต้องปรับตัวเยอะหน่อยก็เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเข้าที่ลงตัวเมื่อไหร่ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานในจุดนี้สำคัญมากทีเดียวครับ ขอให้คุณผู้ฟังจงใช้ความละเอียดรอบคอบ ไตร่ตรองให้มากก่อนตัดสินใจ เพราะถ้าดีก็ดีไปเลยครับ แต่ถ้าตัดสินใจผิดพลาดก็จะแย่ไปเลยเช่นกันครับ ส่วนจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องต่อมา ที่มีผลจากเรื่องโชคลาภความโชคดี คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องลาภลอยโดยตรงครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง ที่ระยะนี้ก็ดีและโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนครับ นั่นก็หมายความว่าอุปสรรค เคราะห์กรรม สิ่งที่มาขัดขวาง ขัดลาภ ขัดคอ ขัดความสำเร็จ กำลังจะจางหายไป หมดไป นับจากนี้ดวงเปิด บุญหล่นทับ เงินทองไหลมาเทมา เตรียมตัวรับโชคใหญ่ ลาภก้อนใหญ่ในเร็วๆนี้ครับ นอกจากโชคลาภด้านนี้แล้ว ก็ยังมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการได้มาแบบเกินความคาดหมาย เป็นประเภทของชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นบ้าน อาคาร ที่ดิน การได้รับมรดกจากเครือญาติ ดวงเกิดการพลิกฟื้น จากคนที่ไม่เคยมีอะไรเลย กลายเป็นคนที่มีทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ มีหลักฐานมั่นคง เป็นปึกแผ่น มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับ ส่วนจะได้มากได้น้อย ได้อะไร ประเภทไหน ก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณละครับ ที่มันแตกต่างไม่เหมือนกันทุกคนครับ และระยะสามเดือนที่เหลือของปี ดวงก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ทั้งกับตัวคุณเอง หรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว พี่น้อง นั่นก็คือ ดวงมีเกณฑ์จะมีข่าวดี มีงานมงคล งานแต่งงาน มั่นหมายเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่กับตัวคุณเอง ก็จะเป็นคนในครอบครัวครับ จะเป็นพี่น้อง หรือว่าลูกหลาน ที่จะมีงานมงคลเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับ บางคนบอกว่าไม่ได้แต่ง แต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันเฉยๆ จะเรียกว่าเป็นงานมงคลได้ไหม ถ้าเป็นเรื่องดีงามที่ทำให้มีความสุขกันทุกฝ่าย และก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร หรือว่าไปทำร้ายใคร ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลครับ เป็นการกระทำสิ่งที่ดีงาม สิ่งมงคล และเรื่องดีงามเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือคนใกล้ตัวคุณครับ เรามาดูดวงเรื่องการเงินกันอีกสักหน่อยครับ เดือนนี้การเงินยังอยู่ในดวงชะตาที่ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวล เงินทองยังจะมีเข้ามาดีต่อเนื่อง และก็มั่นคง ใช้จ่ายได้คล่องตัว ไม่ติดขัด แถมยังมีดวงด้านโชคลาภที่ดี และก็โดดเด่น ที่จะมาช่วยหนุนนำอีกทาง จะส่งผลให้ดวงมีโอกาส จะได้จับเงินก้อนใหญ่ มีลาภก้อนโต มีดวงอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือด้านการเงิน ช่วยด้านหนี้สิน เงินติดขัด ให้คลี่คลาย มีทางออก หมดหนี้หมดสินได้ หรือว่าทุเลาเบาบางลงไปเยอะครับ แล้วก็ระยะนี้ก็ไม่ค่อยมีเหตุอะไรให้ต้องเสียเงินก้อนครับ รายจ่ายก้อนใหญ่ก็ไม่ค่อยมี เว้นแต่เราไปหาเรื่องเสียเงินเองนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนต่างๆ การทำธุรกิจก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงให้ลงทุนนะครับ เสียเงินเสียทอง เสียทรัพย์สินกันมาเยอะแล้ว ก็ไม่อยากให้คุณเป็นรายต่อไปครับ ฝากเตือนสติกันไว้ เพราะผมมักจะบอกอยู่บ่อยๆ ในหลายๆคลิปครับ ว่าให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุน เพราะว่าเสียดายเงินครับ อุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน เก็บมาทั้งชีวิต แต่ไปเสียรู้พวกไม่หวังดีแบบนี้ ก็น่าเสียดายจริงๆครับ ซึ่งทางหน่วยงานราชการ ทางตำรวจ ก็ออกมาเตือนกันอยู่ตลอดครับ แต่ก็ยังไม่วาย ถูกหลอกกันได้ทุกวี่วัน ไม่มีใครเตือนสติเราได้ดี เท่ากับตัวเราเองนะครับ และอยากฝากเตือนอีกสักเรื่องครับ คือเรื่องของความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากเพศตรงข้ามครับ มาจากหุ้นส่วน จากคู่ครอง หรือว่าคนรัก ที่อาจจะทำให้คุณจะต้องเสียเงินเสียทอง หรือว่าเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้น ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับ หรือถ้าหากคุณไปค้ำประกันให้ มันก็ไม่แน่ว่าต่อไปคุณก็อาจจะตกเป็นหนี้ร่วมกัน ต้องรับใช้หนี้เขาโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย ก็ต้องเตือนกันไว้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ